นี่ครับสาเหตุที่ กล่องคนละเวอร์ชันหมายถึงว่ารถคนละเวอร์ชันอะรถ S3 กับ S4 อะ ทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ เพราะว่าตำแหน่งจุดระเบิดมัน อยู่คนละที่นะครับ ตำแหน่งจุดระเบิดอยู่คนละที่ สังเกตดูนะครับด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็น S3 ด้านล่างเป็น S4 นะครับ ดูช่องนี้มันว่างเห็นไหม S4 ตรงนี้ว่างหมดว่างหมดว่างหมดว่าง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  แต่ S3 จะไม่ว่างจะอยู่ตรงนี้ แต่พอมา ถึงจุดที่ S3 มันว่างเห็นไหมเนี่ยว่างว่างว่าง แต่ S4 มีเห็นป่ะ พูดง่ายๆก็คือมันเขาออกแบบมาคนละตำแหน่ง จุดคนละที่ กล่องคนละรหัส ล้อแม่เหล็กคนละรหัส ก็ใส่ให้มันตรง ใส่ให้มันตรงรหัสกัน แค่นั้นแหละ